เปลี่ยนผลฟาร์มทุก ห้าสิบ เลเวลจนไปถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ บอกเลยว่ายาวๆเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้ด้วยนะครับลูกสมุนราชาไก่ตันโอเคนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ฟาร์มในเกมมาจนถึงเลเวล สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เกมอัปเดตมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับมีใครฟาร์มเต็มกันแล้วบ้างนะครับพร้อมกับบัตรใหม่นะครับอัปเดตมาเยอะมากๆนะคืออันนี้เป็น ไอ ดี หลักพี่นะทุกคนครับเห็นแต่งตัวไก่ตันอย่างเงี้ยแต่อย่าดูถูกนะบอกเลยว่าตึงนะครับ ไอ ดี เนี้ยพี่อะเดี๋ยวขอโชว์ผลในกล่องก่อนละกันครับเห็นมีคนอยากดูอย่างเงี้ยนี่นะครับตอนนี้พี่ก็กำลังตามเก็บรวบรวมผลให้ครบทุกผลอยู่นะครับเรามีเสือนะครับผมแมมมอสผลดนตรีนะครับประตูพวกนี้นะครับต้องบอกว่าอัปเดตใหม่มาครั้งนี้นะครับโมเดลสวยมากส่วนตัวพี่นะครับพี่ชอบผลเนี้ยเออโมเดลอันนี้คือเท่จริงทุกคนเนี่ยผลไฟครับโอ้โหมีการใส่หมวกด้วยอะทุกคนชอบผลไหนโมเดลไหนใหม่เม้นบอกพี่หน่อยนี่นี่ครับอย่างเท่ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเลเวลนะครับเราจะเลเวลตันนะทุกคนครับโดยพี่จะทำการแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบ นะครับ สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราจะเปลี่ยนผลทุก ห้าสิบ เลเวลในการฟาร์มนะครับอ่ะโดยผลแรกที่พี่จะเริ่มเล่นนะครับจะเป็นแมมมอสนะครับนี่ครับได้ฟาร์ม mastery ต่อด้วยนะทุกคนนะฮะจัดไปแมมมอสฟาร์มมาสไปครับ ต้องใช้ปืนในการดึง creep ว่ะเทคนิคการฟาร์มมีหรือเปล่าเรามีธนูครับผมอย่างนี้ที่เรามีธนูธนูแฮนค็อกมาครับเฮ้ยยิงไม่ติดด้วยเหรอนี่ครับมันต้องดึง creep มาอยู่รวมกันมาดิ creep นี่ครับ ปั๊มไปนะเรา ขออนุญาตฟาร์มนะครับผมจริงๆเรากลายร่างฟาร์มก็ได้นะครับ แต่ว่าเราค่อยกลายร่างก็ได้หรอก เพื่อความที่เพื่อความที่ ต้ม มามา เฮ้ยเฮ้ย What the fuck มาตามมาตามมา creep creep ตามมานี่ครับ แมมมอสฟาร์มดีนะครบเอาจริงๆนี่พุ่งชนพุ่งชนไปดิฟาร์มดีแม่งฟาร์มช้าจังวะ เรียบร้อย โอ้ยลืมรับเคสไปกลับไปรับเคสแป๊บขอทำการฟาร์มยาวๆเลยนะทุกคนฮะเออมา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  นี่ โอ้โดดลงทะเลด้วยครับผลช้างเราหัวร้อนเพราะผลช้าง หัวร้อนเพราะผลช้างครับ และหลายคนก็เม้นกันบอกมานะครับว่าถ้าใช้ผลช้างให้แปลงร่าง skill V ในการฟาร์มนะครับทุกคนครับซึ่งพี่ก็แปลงร่างบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่เหมาะกับเกาะนี้จริงๆครับเพราะว่าช้างอ่ะมันต้องใช้พื้นที่ในการเล่นเยอะมันเหมาะกับพี
feel เหมือนฟาร์มม้าแต่ฟาร์มนานมาก
วี พีมากกว่าครับฟาร์มยากมากนะครับแปลงร่างแล้วแบบเสียงดังมากแล้วก็อีกหนึ่ง
โอ้โหเราไปตีบอสตีบิ๊กมัมยังจะดีกว่านะ
skill ที่ดีของผลช้างในการฟาร์มนะครับก็คือ
ถ้าใครจะฟาร์มม้านะไปตีบอสฟาร์มไม่ผ่านเลยอะสำหรับพี่
skill F นะครับที่มันจะแปลงร่างแล้วแบบมันจะพุ่งชนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนตัวพี่ว่าไม่แปลงร่างน่าจะฟาร์มไวกว่านะครับ
แปลงร่างก็เสียงดังเฉยๆครับ
ยาวๆไปครับเป็นกำลังใจให้นำ มาเพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนผลฟาร์มแล้วนะครับเราใกล้ได้เปลี่ยนผลฟาร์มแล้วทุกคนอยากให้ต่อไปเป็นผลอะไรเม้นกันมาได้นะครับใจพี่น่าจะเป็นผลดนตรีฟาร์มนะครับผมในใจพี่อะเปลี่ยนผลทุกห้าสิบวิวครับตอนนี้ ป้าดมันมาอยู่อะไรกันในนี้ สามตัวไอ้พวกเนี้ยอู้งานนะคีป มอนอู้งานว่ะ ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยมันตัวท้ายปังปังเรียบร้อยเอาแล้วครับตอนนี้ตาแดงเราได้เลเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป๊ะๆเลยนะครับทุกคนฮะได้เวลาผลปีศาจใหม่แล้วนะครับและก็เกาะใหม่นะทุกคนฮะ สองพัน เมตรครับเกาะใหม่ทุกคนเป็นกำลังใจพี่ด้วยเดี๋ยวพี่ขอเดินทางไปเกาะใหม่ก่อนละกันโอ้ยเหนื่อยมากครับเดี๋ยวเราต้องนั่งเรือที่แบบว่ารีมาใหม่หน่อยนะครับเรือเร็วรีมาใหม่นี่เป็นปีกนกครับไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนนายจะมาเร็วกว่าเรือมันไม่ใช่นะมันเป็นไปไม่ได้นะมันไม่ใช่ฮะอ๋อแล้วครับนี่ครับขับไปได้ห่างจากเกาะมันก็จะบินนะครับถ้าอยู่ใกล้เกาะมันก็จะไม่บินประมาณนี้อีกหนึ่งร้อยเลเวลนะครับเราจะเวลตันโอ้ยฝนตกต้อนรับเราทันทีทุกคนมาครับราชาโจรสลัดในอนาคตได้มาเยือนแล้วนะครับนี่ครับว่าที่ราชาโจรสลัดได้มาเยือนท่าเรือละแปมวัดดวงราชาไก่ตันครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดินตกน้ำทำการรับ quest ก่อนเลยนะครับผม สวยจังเลยอ่ะคุณเธอเราจีบคุณเธอได้เปล่านี่ครับเราก็คุยกับเจ๊คนนี้เดี๋ยวพี่ขอทำการเลือกผลที่พี่จะใช้ในการฟาร์มก่อนนะมาผลเพลงแล้วกันลุยเลยครับผม มาครับเราทำการฟาร์มเริ่มฟาร์มเลยโอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาฟาร์มที่เกาะใหม่แล้วนะครับทุกคนก็ตั้งแต่เลเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พี่ก็เลือกเป็นผลเพลงนะครับผลดนตรี skill ต่างๆของผลดนตรีพี่ก็ได้รีวิวในช่องแล้วนะก็ไปดูได้นะครับทุกคนก็มีคนดูใน stream มาช่วยเราฟาร์มผลดนตรีนี่ค่อนข้างจะฟาร์มง่ายนะครับเพราะว่า skill cooldown ไวและทำ damage ได้บ่อยมากๆ skill เป็นเอ
บุ้ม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 นี่ครับแถม skill ulti เรานะครับ มันจะระเบิดตามตามเราชี้นะทุกคนครับ
โออีอ่ะตีเป็นวงเลยอ่ะ
ตอนระเบิดครั้งสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยอีกหนึ่งเวลอีกหนึ่งเวลรอบท้ายแล้วครับรอบท้ายแล้วครับเราจะได้เปลี่ยนผลแล้วทุกคนรอบท้ายแล้วเว้ยโอเครู้เรื่องฮะ ulti ยำกันยัดเลยละกัน ตูม ulti ยัดขนาดนั้นไม่แตกหรอ เรียบร้อยนะครับผม สองพัน อีกห้าสิบเลเวลนะครับเราก็จะเลเวลตันแล้วนะทุกคนครับ ในที่สุดนะครับตอนนี้เราก็ฟาร์มมาจนถึงเลเวล สองพันห้าร้อย แล้วนะครับในใจพี่ตอนนี้นะครับเรามีสองผลปีศาจที่จะเล่นต่อนะครับก็คือผลที่ถูกที่สุดนะครับแถมปรับมาใหม่ด้วยผลล็อกเก็ตนะครับแล้วก็ผลปีศาจที่ดังที่สุดก็คือผลโมจินะครับไหนว่าผลโมจินี่ฮะพี่ก็จะเลือกเป็นผลโมจิในการฟาร์มเลเวลต่อนะทุกคนนี่เราเป็นโมจิไม่ตื่นนะฮะไม่มีมาร์ทด้วยฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับน่าจะฟาร์มนานเอาเรื่องว่ะ
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี
ฟาร์มต่อเดี๋ยวครับรออะไรมาร์ทขาดตั้งเยอะนะครับ ฟาร์มต่อเด้อจ้าเด้อจับทุกป้าย นี่ step ดึงมอนเสร็จปุ้มมาฮะผม step มันเป็น step มันเป็น step ตุ้ม นี่ครับสี่สิบห้าเลเวลสุดท้ายครับน่าจะเวล max วันนี้นะครับทีมน่าจะได้ไปเริ่มทำหมัดใหม่อะไรเงี้ยอีกนะครับคือแบบโมจิเราเป็นโมจิไม่ตื่นไงทุกคนฮะก็จะฟาร์มแบบฟาร์มแบบสู้ชีวิตหน่อยนะครับโมจิไม่ตื่นอะ โอเคอู damage กูมีแค่นี้เองเหรอวะเพื่อน เออเรียบร้อยกูแตกเสียค่าหัวด้วยครับโมจิฟาร์มยากมากนะฮะบอกเลยทุกคน โอ้โห โมจิเราฟาร์มแบบสู้ชีวิตจริง ตึงไปเพื่อนโอ้ย ใช้หมัดด้วยละกัน เฮ้ย skill V เรามาแล้วทุกคนฮะจุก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 มาแล้วเว้ยในที่สุดในที่สุดในที่สุดปังเรียบร้อยอีกสี่เลเวลอีกสี่เลเวลขอลองแบบรวมมอนแล้วก็ skill V หน่อยดิน่าจะเท่นะฮะ จุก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 นี่ครับผมมาแล้วเว้ย โมจิเราท่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคนฮะท่าอะไรไม่รู้ สีฮาคิเรามันไม่สวยเลยว่ะ damage อย่างเบา เนี่ย skill C มึงมึงอะไรอะอะไรอะไอ้ skill C นี่เป็นไรอะ เออเป็นไรอะ บ่อยแล้วนะบ่อยนะ โอ้โหเป็นไรอะ skill V ปิดตบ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  เอาเว้ยรอบสุดท้ายครับทุกคนครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเว้ยเราสองเวลสุดท้ายแล้วนะครับ มาให้ผมเล่นด้วยก่อนนะพี่อย่าเพิ่งแยกย้ายกันสิ ต้องต้อง skill ไกลๆว่ะเฮ้ยมันยกเลิก skill เราว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเกินไป มันยกเลิก skill ผมได้ไงเนี่ย โอ้โหสวยครับ map ใหม่นี่ bug เก่งมากทุกคน อีกหนึ่งเลเวลอีกหนึ่งเลเวลปั๊บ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  สามสองหนึ่งหมัดสุดท้ายขอส่งให้เจ้าเพื่อที่จะทำให้เราได้เป็นราชาไก่ตันกดไลค์กันด้วยนะครับปั๊ม เรียบร้อยเว้ยในที่สุดเลเวลพี่ก็ level max แล้วทุกคน กับภารกิจผลโมจิของเรานะฮะ เลเวลตันแล้วว่ะยากมากนะครับเดี๋ยวพี่ขอให้คะแนนก่อนละกันนะเริ่มแรกนะครับเราเริ่มเล่นจากผลช้างผลช้างให้สี่เต็มห้าผลดนตรีให้สี่เต็มห้าผลโมจิให้สองเต็มห้าละกันนะครับบอกเลยว่าฟาร์มยากมากนะครับทุกคนฮะ